เพื่อนรู้ไหมนะครับว่าเหนือผิวดวงอาทิตย์ มีร่างหญิงยักษ์ดำยืนเฝ้ามองโลกมาตลอดหลายพันปี SCP-179 ผู้เฝ้ามองจากดวงอาทิตย์ หากเพื่อนๆพร้อมจะรับฟังเรื่องราวของโลก SCP กันแล้วนะครับ อย่าลืมเคาะหน้าจอ 2 ที่ถ้างั้นก็วันนี้ดูวี่จะเล่าให้ฟังครับ SCP-179 นะถูกตรวจพบครั้งแรกในปี 1940 จากการสะท้อนแสงผิดปกติใกล้ดวงอาทิตย์ จนนักดาราศาสตร์สถาบันพบว่ามันคือสิ่งมีชีวิตครับ รูปร่างหญิงสาวอายุราว 20-40 ปี ร่างกายปกคลุมด้วยวัสดุดำด้าน ผมยาวกว่า 34 กิโลเมตร ปลิวออกไปตามลมสุริยะ บนร่างเธอมีรอยสักสีทอง รูปสัญลักษณ์ ดาว และธาตุโลหะตั้งแต่หน้าผากจนถึงท้องน้อยและอุ้งเชิงกราน SCP-179 นะฮะ มักหันลำตัวเข้าหาโลกเสมอ เหมือนกำลังเฝ้ามองเราตลอดเวลา แม้บางครั้งจะเบียนสายตาไปยังดาวเคราะห์อื่นก็ตาม ทุกครั้งที่ SCP-179 ชี้นิ้วไปที่จุดใดนะฮะก็มักเกิดภัยพิบัติระดับจักรวาล เช่น ดาวเคราะห์น้อยเฉียดโลก หรือการปะทุสุริยะขนาดยักษ์ มูลนิธิไม่สามารถกักกัน SCP-179 ได้ ทำได้เพียงปกปิดข้อมูล โดยอ้างว่าภาพถ่ายเหล่านี้เป็นสิ่งรบกวนเลนส์กล้อง มีสมมติฐานนะฮะว่า SCP-179 เป็นผู้พิทักษ์ของโลก เฝ้ามองและเตือนภัยจากจักรวาลแต่ไม่เคยมีใครเข้าใจเจตนาที่แท้จริง SCP-179 ผู้เฝ้ามองจากดวงอาทิตย์ ร่างหญิงยักษ์ ผู้สังเกตการโลก คือเพื่อนหรือศัตรูไม่มีใครล่วงรู้ได้นะครับ